ตอนนี้เราอยู่ที่เรือ ดี เอส ดี เอฟ นะฮะ เราเดินทางจากกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กกำลังจะไปกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ คืนนี้จะนอนบนเรือนี่นะฮะ เป็นเรือที่เรายืนอยู่นี่เป็นชั้น สิบสอง เป็นชั้นดาดฟ้าสูงสุดแล้วนะฮะ จริงมันมี สิบเอ็ด ชั้น ที่ชั้น สิบสอง แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น กระโดงเรือนะฮะ สวยมากนะครับ เมื่อกี้ออกมาจาก โคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนี่ประมาณบ่ายสามโมง เราจะไปถึงที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์พรุ่งนี้ประมาณ สิบโมงเช้านะครับลองดูนะฮะก็ยังสวยงามนะฮะยังเป็นช่วงตัวนี้เป็นแผ่นดินของประเทศนอร์เวย์อยู่นะฮะเรามาเที่ยวกันทั้งหมดประมาณสิบสองวัน สี่ประเทศก็คือเดนมาร์ก นอร์เวย์สวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์มีโอกาสที่จะไปดู พระอาทิตย์เที่ยงคืนด้วยนะครับเป็นการให้รางวัลกับชีวิตนะฮะลองดูวิวแล้วกันนะครับ ฝั่งที่เหลือนั่นคือประเทศเดนมาร์กนะฮะกรุงโคเปนเฮเกนนะครับ เข้าใจว่าเรือเดินสมุทรนี่เร็วพอสมควรนะฮะตอนนั้นอยู่ในห้องนี้ออกมานะครับแต่สังเกตว่ากำลังแซงเรือ เป็นเรือบรรทุกน่าจะเป็นเรือบรรทุกนะสังเกตว่าจะเร็วอยู่นะครับจะมีเรือใบที่วิ่ง เป็นช่วงๆนะฮะ เรือผ่านมานั้นเป็นประเทศเดนมาร์กนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเขตเดนมาร์กตอนนี้เราออกมาแล้วสี่สิบนาทีนะฮะ ยังอยู่ในโซนของประเทศเดนมาร์กก็ยังเป็นช่วงที่เป็นทะเลแคบๆนะ ชายฝั่งทั้งสองฝั่งนะครับก็จะล่องไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจนกระทั่งออกทะเลใหญ่ แล้วถึงจะเข้าสู่ประเทศนอร์เวย์นะครับนี่คือการ เรียนรู้โลกกว้างอีกครั้งหนึ่งที่อยากจะมาสัมผัสนะครับวันหนึ่งเราก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการถ้าเรากล้าที่จะฝันนะครับชมวิวเลยกันนะครับ